โอ้ ทำไมมันเช้าเร็วแล้ววะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมทวีศักดิ์อ่องเภาครับทีมงานของบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะครับวันนี้นะครับเดินทางมาที่จังหวัดพิจิตรกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะมาเยี่ยมชมนะเกษตรกรที่ใช้สินค้าของนุชฟอร์ไลฟ์ นะครับวันนี้นะฮะเดินทางเข้ามาเห็นข้าวครับก็กำลังเขียวดีจังเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูปัญหาตรงนี้ทราบข่าวว่าแปลงนาแปลงเนี้ยนะครับก่อนที่จะใช้นุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยเกิดปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาพบกับเกษตรกรโดยตรงเลยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อน้ำฝนศรีอินค่ะ อยู่บ้านเลขที่ 47 หมู่ 1 ตำบลทุ่งน้อย อำเภอโพธิ์ทะเล จังหวัดพิจิตรค่ะ
จังหวัดพิจิตรนะอยู่ตำบลทุ่งน้อยหมู่ 1ใช่ไหม
หมู่ 1ค่ะ
แล้วมาทำนาที่อันนี้หมู่ไหน
หมู่ 3
นานี่อยู่หมู่ 3 ตำบลทุ่งน้อยเหมือนกัน
จ้ะ จ้ะ ตำบลทุ่งน้อย
นะครับทราบข่าวว่าเมื่อก่อนเนี้ยก่อนที่เราจะใช้นุชฟอร์ไลฟ์เนี่ย นะครับข้าวเป็นยังไงข้าว
แดง
มันแดง
แดงใบไหม้แบบแดงมากอ่ะ
เหรอ
จ้ะ
แล้วเห็นแล้วเป็นยังไงเห็นแล้วข้าวตอนนั้นเป็นยังไงมีความรู้สึก
โอ้โห มีความรู้สึกที่แย่มากแบบคิดว่าจะไม่ได้อย่างนี้อีกแล้วอ่ะ
คิดว่าจะไม่ได้อย่างนี้อีกแล้ว
<laughs> จ้ะ
แล้วรู้ได้ยังไงว่ามีสินค้าของนุชฟอร์ไลฟ์
อ๋อ คนนี้ค่ะ พงศักดิ์แนะนำมา
อ๋อคุณพงศักดิ์นี่ไปแนะนำให้ใช้
ค่ะ จ้ะ
แล้วครั้งแรกเชื่อไหม
ก็ไม่เชื่อ <laughs> จ้ะ
ไม่เชื่อเลยข่าวเขาว่าเขามาลองให้ใช้ด้วยใช่ไหม เราลองตัดสินใจลองใช้ดู
<laughs> จ้ะ
แล้วหลังจากที่เขาฉีดตอนนั้นเป็นยังไง
ก็มันก็ค่อยๆดีขึ้นอ่ะ
ดีขึ้นเลย
จ้ะ แล้วก็ไปเอามาอีก มาฉีดได้3ครั้ง
อ๋อ
ตั้งแต่เดือนใช้เดือนครึ่ง
คือพอตอนแรกที่เขามาลองให้ฉีดดูความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ก็ค่อยๆดีขึ้น เขียวขึ้นมาหน่อยนึง
และเชื่อไหมตอนนั้นและเชื่อเลยไหม
ก็ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
เลยตัดสินใจไปซื้อมาอีก
<laughs> ซื้อมาอีกชุด
ทีนี้ซื้อเองเลย
ซื้อเองเลย
ฮะแล้ว
ซื้อชุดใหญ่เลย
ซื้อชุดใหญ่เลย
จ้ะ
แล้วครั้งแรกฉีดสูตรอะไรอยู่
สูตร 1
สูตร 1เนี่ยนะ
จ้ะ เนี่ยตัวเนี้ย
สูตร
กับอันนี้
กับตัวเคล่าด้วย
จ้ะ
นะครับพอฉีดมาอีกครั้งหนึ่งแล้วมันเป็นไง
ก็ มันก็เขียวขึ้น
เขียวขึ้นเลย
เขียวขึ้นแล้วก็มาใช้อันนี้
ครับไม่
ตอนนี้ใช้รวมกันเลย รวมกันเลย
แล้วตอนนั้นอ่ะตอนที่ฉีดครั้งแรกก็ที่มีสูตร 1กับเคล่าเนี่ยใส่ตัวไหนด้วยตัวนี้ด้วยป่ะ
ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่
อ๋อตัวนี้ยังไม่ได้ใส่นะ
จ้ะมาใส่โหน2
แล้วหลังจากฉีดตรงนั้นแล้วมันเป็นไงความเปลี่ยนแปลง
เหมือนกับเขียวขึ้นอ่ะ
เขียวขึ้นเลย
ดีขึ้นต้นเขียว จากใบที่เหลืองๆนี่ แบบ
เหลืองๆแดงๆที่นั่นยังคือเขียวขึ้นมาเลย
จ้ะ เขียวขึ้น
นะครับแล้วมาฉีดตอนนั้นข้าวประมาณกี่เดือน
ยังไม่2 เดือนเดือนครึ่ง
เดือนครึ่งแล้วเนาะโหก็ถือว่าเหมือนจะ
จ้ะ ก็ใช้จนแบบล่าแล้วอ่ะ <laughs> จ้ะ
ล่าแล้ว นะครับแล้วก็หลังจากนั้นมาประมาณกี่วันที่มาฉีดซ้ำ
7 วัน
7 วัน
จ้ะ
ถือ7 วันแล้วก็ใช้หมดทุกตัวเลย
ใช้หมดทุกตัวเลย
เนี่ยที่เห็นเนี่ยนะ
จ้ะ
สูตรหนึ่งสูตรสองเกียร่า
เนี่ยตัวดึงตัวสองเคียร่าแล้วก็
คลุกปุ๋ย
จ้ะ
ผสมกันเลย
จ้ะ
แล้วมันก็เขียวข
เนี่ย ก็ได้แบบเนี้ย
ึ้นมาเลย
<laughs> จ้ะ
ดีใจไหมเจ้าของ
โอ้ดีใจมาก
เหรอจากที่ว่าโอ้โหเมื่อก่อนมันเหลืองไม่คิดว่ามันจะได้
<laughs> คิดว่าจะไม่ได้แล้วอ่ะ แบบแดงแบบ
นะครับ
จ้างคนมาฉีดเขายังโมโหข้าวแกทำไมแดงอย่างนี้
เหรอแล้วใส่เยอะไหมสินค้าแต่ละตัว
ใส่50 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร
ทุกตัวเลยเหรอ
ทุกตัวเลย
แล้วไอ้ตัวเนี่ย
จ้ะ ตัวนี้ใส่ หนูใส่2 ฝา 100
2 ฝาร้อย
จ้ะต่อน้ำ1 ถัง200 ลิตร
อ๋อถัง200 ลิตรเนี่ยนะ
จ้ะ
แล้วเราคิดดูแล้วสินค้านี่ราคามันเป็นไงราคามันแพงไหมเนี่ย
ก็ที่แรกก็ว่าแพง
ตอนแรกว่าแพงเลย
<laughs> ที่แรกก็ว่าแพงโหตั้ง ขวดละพันกว่าพันกว่าเลยอ่ะ
ตก 2,000 นะ
ตก2,000แต่มาดีดดูแล้วขวดนึงก็ได้ตั้ง20 ถัง
20 ถังก็ตกประมาณถ้าเฉลี่ยฉีดแล้วประมาณกี่ไร่ ได้ไหม100 ไร่
ก็ดีดแล้วก็ชุดนึงนี่ก็ได้ นู่นเลยเกือบขาวเลย3 เดือนเลย
ขาวเลย 3 เดือนคุ้มเลย
คุ้ม
จบเลยนะ
เพราะเนี่ยตอนเกี่ยวล้อเกี่ยวเลยอ่ะ
เอาเกี่ยว แล้วเนี่ยข้าวเนี่ยอย่างเงี้ยเราเห็นแล้วเนี่ยโอ้โหจากที่เราเคยทำมาก่อนมันเป็นยังไงที่ทำมาก่อนแปลงเนี่ยดีไหม
ก็ มันก็แดงๆอย่างว่าแหละ
มันก็แดงๆแต่ก็ได้ผลผลิตตอนนั้นได้ดีไหม
<laughs> ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่ค่อยเท่าไหร่
จ้ะ
นะฮะแล้วอย่างที่เราเคยเห็นจากเมื่อก่อนที่เราทำแล้วก็คราวเนี่ยที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเราคิดว่าไงมันดีขึ้นเยอะไหม
เยอะ
เยอะเลยเปลี่ยนแปลงเยอะเลย
คราวนี้ดีกว่าทุกคราว
ดีกว่าทุกคราวที่เราเคยทำนะ
<laughs> จ้ะ
แล้วเมื่อก่อนนี่คราบมันยังเห็นอยู่เลยเนาะเนี่ยลองถ่ายดูนะฮะ
จ้ะ เนี่ย ยังแดงๆยังมีอ่ะ
ลองดูฮะ ยังแดงแดงอยู่นี่เลยเนาะเนี่ยใบเก่าที่มันมีปัญหาอยู่เนี่ยนะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้นี่ฟื้นขึ้นมาแล้วนะเริ่มดีขึ้นเยอะเลย
จ้ะ
ครับ แล้วตอนนี้เห็นสมบูรณ์ไหมอย่างเงี้ยสมบูรณ์ไหม
ก็ 80% <laughs> จ้ะ
80% แล้วนะจากที่มันแย่ๆขึ้นมาเลยนะ
จากที่แย่
แล้วมีความมั่นใจเกิดขึ้นไหมตอนนี้
ๆก็ <laughs> มันมั่นใจ
แล้ว มั่นใจนะ
จ้ะ
แล้วอย่างเงี้ยเราจะใช้ต่อไหมล่ะสินค้า
ต่อ
ใช้ต่อเนาะ แล้วเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับเห็นไหมดูรวง ตัวนี้ท้องสวยมากเลย นะ สมบูรณ์เลยฮะ อันนี้ถ้าเราฉีดตั้งแต่ต้นเล็กๆมาก็เนาะ
จ้ะ คือไม่ได้ใช้ตั้งแต่เล็กๆไง
เสียดายไหม
เสียดาย
เสียดายเนาะ
<laughs> มาใช้จนจะ2 เดือนอยู่แล้ว
จะ2 เดือนก็ยังเห็นสภาพเปลี่ยนแปลงขนาดนี้
จ้ะก็ยังบอกได้ขนาดนี้ก็โอ้โห ดีใจสุดๆแล้ว
ดีใจสุดๆเลย
<laughs>
แล้วอย่างเงี้ยนะครับเราเห็นข้าวอย่างเงี้ย ความแตกต่างตรงเนี้ย เราคิดว่ามันดีมากขึ้นมาอีกกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ จากที่ยังแดงก็ขึ้นมาก็ประมาณ 50%
ขึ้น 50% เลยแล้วก็คือดีกว่าเก่ามาครึ่งนึงเลย
ครึ่งนึงอ่ะ
เสียดายเนาะเราใช้มาลาไปหน่อย
<laughs> ก็ยังบอกเสียดายไม่ได้ใช้ตั้งแต่เล็กๆคราวหิน้าก็ฉีดพร้อมยาคุมเลย
แล้วคราวหน้านี่ยังไงค ดว่า ต้องเล่นตั้งแต่ยาคุมมาเลยนะ
ตั้งแต่ยาคุมเลย
อ๋อ ก็ตรงนี้เราจะเมื่อก่อนเราไม่ค่อยเชื่อใช่ไหม
ไม่เชื่อว่าทำไมใส่50เอง
เดี๋ยวนี้เชื่อแล้ว
เดี๋ยวนี้เชื่อ <laughs> ไปคุยกับใครเขายังบอก50เองเหรอเขาก็ยังว่าอย่างนี้เลย
เมื่อก่อนคิดว่าน้อย แต่ตอนนี้ก็เห็นสภาพอย่างนี้แล้วมีความเชื่อมั่นเลย
จ้ะ
นะครับแล้วอย่างเงี้ยเห็นดีๆอย่างเงี้ยแหละครับแล้วก็จะฝากบอกพี่น้องทั่วประเทศยังไง
<laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงอะ
เราอยากฝากบอกพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศไหมว่าเราลองใช้สินค้าตัวนี้แล้วเป็นยังไงยังไงเรา
ก็ใช้สินค้าตัวนี้แล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นเยอะจากที่ คิดว่า ไม่น่าจะได้ขนาดนี้อ่ะ ก็อยากจะให้ลองใช้กันดู
ลองใช้กันดูเนาะ
จ้ะ
ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง
ก็คือ ก็ไม่น่าเชื่อพูดกับใครก็ไม่น่าเชื่อว่าใช้แค่50 ซีซี เพราะว่าหน่อยเดียวน้ำหนึ่งถัง200
หน่อยเดียว
ลิตรอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ตัวเองยังไม่ค่อยจะเชื่อเลย
ตอนนี้เชื่อแล้วใช่ไหม
<laughs> พอมาใช้เองก็เชื่อ
เชื่อแล้วนะ
จ้ะ
อยากให้พี่น้องทั่วประเทศลองใช้ดู
ก็อยากให้ลองใช้ดู
ก็อย่างภาพที่เห็นเนี่ยมองไปทางไหนมันก็เขียวไปหมดเมื่อก่อนจากที่แดงๆนะ
จ้ะ จากที่แดงๆ
สมบูรณ์เลย นะครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเมื่อกี้ถามชื่อไปเปล่า ชื่อ
<laughs> น้ำฝนสีอินค่ะ
น้ำฝนคุณน้ำฝนศรีอิน
ค่ะ
นะครับว่าก็เป็นภาพจริงๆนะจากใจจริงๆของเกษตรกรนะครับก็ต้องขอฝากไว้นะครับสำหรับพี่น้องทั่วประเทศนะในตัวของสินค้าของนุชฟอร์ไลฟ์ นะครับใช้ง่ายนะครับปลอดสารพิษ นะครับก็ขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ